ตลอดทั้งสัปดาห์นี้จับตารอบทิศพยายามจะนำเสนอปัญหาให้คุณผู้ชมได้เห็นผลกระทบจากปัญหาขยะที่เกิดขึ้นในแทบทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะคะ วันนี้ชวนคุณผู้ชมไปเกาะติดปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ที่นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่เผชิญกับปัญหาขยะอย่างหนักหน่วง ทั้งขยะเก่าที่ตกค้างรวมถึงขยะใหม่ที่เกิดขึ้นทุกวันค่ะ แม้ว่าทางเทศบาลนครหาดใหญ่เขาจะมีพื้นที่ฝังกลบขยะเป็นของตัวเองเนื้อที่กว่า100 ไร่นะคะ แต่ไม่สามารถที่จะนำขยะที่เกิดขึ้นใหม่วันละ 250 ตัน เข้าไปฝังกลบที่บ่อขยะของตัวเองได้ค่ะ คุณผู้ชมคะเหตุผลสำคัญค่ะมาจากทางเทศบาลเมืองควนลัง ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ไปปิดเส้นทางเข้าออกบ่อขยะนะคะ โดยอ้างว่าบ่อขยะนี้ทำให้เกิดผลกระทบกับประชาชนรวมถึงสิ่งแวดล้อมค่ะทำให้ทางเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ต้องนำขยะเอาไปฝังที่อื่นอีก แต่ก็มีแรงต้านจากชาวบ้านค่ะ คุณพูนวัฒน์นาคทองไปเกาะติดเรื่องนี้
ครับนี่นะครับมาดูแลความเรียบร้อยเลยมาสแกนทาง รถตั้งที่รถขยะวิ่งครับเพื่อความปลอดภัยและ ความสะดวกของรถขยะที่วิ่งผ่านเส้นนี้นะครับ ครับนี่นะครับมาสแกนเส้นทาง
ชุดรักษาความปลอดภัยรถขยะเทศบาลนครหาดใหญ่เดินเท้าลาดตระเวนเส้นทางและขับรถลาดตระเวนบนถนนเข้าโรงคัดแยกขยะอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา เพื่อสำรวจตะปูเรือใบและสิ่งกีดขวางที่แอบนำมาวางบนถนนเพื่อดักรถขยะเทศบาลนครหาดใหญ่
ส่วนนี้
ไม่ให้นำขยะวันละ 250 ตัน
ตามเวลา
เข้าโรงคัดแยกขยะในพื้นที่
กำหนดความเร็ว60ไม่เกินนะครับไม่เกินต่อชั่วโมง
แม้การเอ็กซเรย์เส้นทางบนถนนทุกตารางนิ้วเป็นไปอย่างละเอียดก่อนที่รถขยะวิ่งไปอย่างโรงคัดแยกแต่ก็มีรถบางคันวิ่งเหยียบตะปูเรือใบ ทำให้ยางรั่วซึม
แต่ละคืนเก็บขยะทิ้งขยะของเขา แล้วก็ พวกวางตะปูเรือใบ ทำให้รถเกิดการเสียหาย
ขยะวันละ 250 ตันที่มัดด้วยถุงดำเริ่มทยอยออกจากสถานประกอบการร้านค้าร้านอาหารโรงแรมและบ้านเรือน นำมาวางบนถนนสายต่างๆในตัวเมืองอำเภอหาดใหญ่ในช่วงกลางคืน เพื่อให้รถขยะเทศบาลนครหาดใหญ่และเอกชนคืนละไม่ต่ำกว่า 40 คันตระเวนเก็บกันทั่วเมืองเพื่อส่งเข้าโรงคัดแยกขยะที่อำเภอคลองหอยโข่ง
ที่มีปัญหาในตอนนี้คือ มันจะเป็นพวกขยะต่างๆมัน ปะปนกันหมด นะครับไม่มีการคัดแยกขยะ ทำให้เกิด ขยะมากมาย ขึ้นในเทศบาลนครหาดใหญ่ของเรา แต่ละคืนเราก็เก็บตั้งแต่3 ทุ่ม จนถึง6 โมงเช้า
ปริมาณขยะในอำเภอหาดใหญ่ที่เพิ่มจากเดิมเคยมีขยะเฉลี่ยวันละ 200 ตัน เพิ่มเป็น 250 ตัน นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่บอกว่าเกิดจากความเติบโตเศรษฐกิจการท่องเที่ยว เมื่อตัวเลขนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ขยะก็เพิ่มตามมา ก่อนหน้านี้เทศบาลนครหาดใหญ่ไม่มีปัญหาที่ทิ้งขยะ เพราะเทศบาลมีบ่อกำจัดขยะของตัวเองเนื้อที่กว่า 130 ไร่ และมีโรงไฟฟ้ากำจัดขยะของเอกชน ซึ่งเป็นคู่สัญญารับกำจัดขยะให้เทศบาลนครหาดใหญ่ แต่หลังโรงไฟฟ้าถูกสั่งปิดทำให้เทศบาลนครหาดใหญ่รับความเสียหาย
แต่ในส่วนการบริหารขยะนี่เราหยุดไม่ได้ จึงจำเป็นที่จะต้อง ไป หาที่ใหม่คือที่อำเภอคลองหอยโข่งทั้งตอนนี้บริษัทเขาสามารถรับได้วันประมาณ 250 ตัน และกำจัดได้วันประมาณ 250 ถึง 160 ตันนะครับ นอกจากนั้นเขา รับขยะที่อื่นนิดๆหน่อยๆแต่ขยะส่วนใหญ่รับจากของเรา ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนที่เข้าใจความเดือดร้อนของหาดใหญ่ด้วย เพราะขยะหาดใหญ่ถือว่าเป็นขยะของจังหวัดเป็นขยะของประเทศ
ป้ายปิดระงับห้ามรถขยะเทศบาลนครหาดใหญ่นำขยะมูลฝอยเข้าไปยังบ่อฝังกลบในพื้นที่เทศบาลเมืองควนลังเมื่อ 3 เดือนก่อน เป็นจุดเริ่มต้น ทำขยะเทศบาลนครหาดใหญ่วันละ 250 ตันไม่มีที่กำจัด ต้องนำเข้าโรงคัดแยกขยะที่อำเภอคลองหอยโข่ง แต่ก็ถูกต่อต้านจากคนในพื้นที่ ภูนวัดนาคทอง ThaiPBS รายงาน